เอาชีวิตรอดใน Minecraft Cretaceous ซีซั่นสอง ใน สองร้อย วันนี้ จะมีไดโนเสาร์ที่ดุร้าย อีกทั้งยังมีสัตว์อีกบางชนิดเพิ่มเข้ามา เช่นหมี สิงโต แต่ modpack นี้ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น มันยังมีสัตว์ในตำนานอย่างพวก werewolf อีกด้วย ถึงแม้ว่าซีซั่นสองจะดูยากไปหน่อย แต่ว่าผมก็ได้ลงอีก mod หนึ่งเพิ่มเข้ามาครับ มันเป็น mod ปืนที่สามารถช่วยผมในการต่อกรกับไดโนเสาร์หรือสัตว์ต่างๆได้ แถม modpack นี้ยังมีอาวุธที่อันตรายอย่างเจ้า อาร์ พี จี อีกด้วย สำหรับใครที่พร้อมรับชมเอาชีวิตรอดใน Minecraft Cretaceous ซีซั่นสองแล้ว ผมขอให้ทุกคนกดติดตามและปั่นยอดวิวคลิปนี้ให้ถึง หนึ่งหมื่น วิวด้วยครับ เพราะว่าติดตามของผมตอนนี้ก็ใกล้จะ หนึ่งหมื่น วิวเต็มทีแล้ว ใครที่พร้อมที่จะท่องโลกคลีเทเชียสกับผมแล้ว ก็เตรียมตัวไปเลยครับ ในวันที่หนึ่งร้อยหนึ่งผมได้เห็นปลาวาฬสองตัวว่ายน้ำอยู่อีกฟากหนึ่งของทะเล แต่ใครจะสนล่ะช่างมันละกัน ไงเจ้าไทยไม่ได้เจอกันสองอาทิตย์เลยนะ คิดถึงกันไหมล่ะ ก่อนที่ผมจะสะเพร่าและเผลอปล่อยเจ้าแรปเตอร์หลุดกรงไป เฮ้ยไดโนเสาร์หลุดกรง แต่สุดท้ายมันก็ยอมกลับกรงไปครับ เก่งมากเลยเจ้าหนู จากนั้นผมก็ได้มาเยี่ยมเจ้าโมซาซอรัสครับ แต่ว่ามันกลับตัวใหญ่เกินคาดครับ ผมเลยว่าจะเร็วๆนี้จะทำการเปลี่ยนกรงของมัน หลังจากนั้นผมก็เลยได้เริ่มให้อาหารสัตว์ต่างๆครับ จนกระทั่งมาถึงกรงของสไปโน ผมได้เห็นศพของสัตว์ตัวหนึ่งครับ ใช่แล้วครับ มันคือซูโคไมมัส มันเป็นสัตว์ที่อยู่ข้างๆกรงของเจ้าสไปโนครับ ดูจากทรงแล้วเป็นการกระชากข้ามฝั่งมากกว่า ในวันที่หนึ่งร้อยสองผมให้อาหารสัตว์ทุกตัวจนอิ่มพร้อมกับออกเดินทางครับ เพราะว่า modpack นี้ผมได้เอา mod สัตว์ใหม่ๆเข้ามาครับ แต่ก็ไม่เจอสัตว์อะไรเป็นพิเศษครับ เห็นแต่กองศพของแกะที่ drop เนื้ออยู่ ใครทำไม่รู้แต่ก็ขอบคุณมากละกัน มีเนื้อกินไปอีกนาน พอวิ่งกลับถึงบ้านมันก็มืดซะแล้วครับ ในวันที่หนึ่งร้อยสามและหนึ่งร้อยสี่ ผมตัดสินใจทำรั้วหินขึ้นมาครับ พร้อมกับพรมครับ พร้อมกับตัดอ้อยเคลียร์พื้นที่นิดหน่อยครับ แต่ว่าไปๆมาๆผมก็ได้เจอกับสัตว์ใน modpack ใหม่ครับ มันเหมือนเป็นปิงอะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่พอมองหาว่าไม่มีคนแล้วผมตัดสินใจเชือดมันทิ้ง เฮ้ย drop slime ด้วยและ item โดยที่ผมได้มานั่งสร้างกรงต่อครับ โดยแบบแผนของผมก็คือผมจะทำกรงในนี้ เป็นกรงเลี้ยงสัตว์กินพืชทั้งหมด ผมได้แวะเติมวัตถุดิบนิดหน่อยครับ อย่างเช่นเจ้า cobblestone stair หลังจากเตรียมวัตถุดิบเสร็จ ผมยังได้มาสร้างพื้นที่น้ำให้เจ้าไดโนเสาร์กินพืชของผมได้กินครับ ผมสร้างพื้นที่น้ำให้ไดโนเสาร์ได้กินทั้งหมดสามที่เข้าด้วยกันครับ ก่อนที่จะมาแก้ไขเจ้ากรงของเจ้าไทยนิดหน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้นั้นกรงของมันรู้สึกว่าเข้ายากมากครับ ผมตัดสินใจแก้ไขประตูนิดหน่อยโดยการเอาประตูเข้ามาในกว่าเดิม ผมขยับประตูเข้ามาหนึ่งบล็อกพร้อมกับวาง slab เป็นทางเดินขึ้นไปเข้าประตู นั่นแน่โคตรเฟี้ยว เท่านี้กรงของผมก็ดูดีขึ้นเป็นไหนๆแล้วครับ ใช่เหรอวะ แวะเอา cobblestone ที่มีทั้งหมดในตัวมานั่ง craft เป็น slab ครับ แต่ว่าผมขอ spoil เลยแล้วกันนะครับ หลังๆผมก็ได้ทำการทุบทิ้งอยู่ดีแหละนะ เพราะว่าด้วย mod พายุที่มันแรงจึงทำให้ เอ พี เอส ของ drop จนผมเล่นไม่ได้ครับ ผมยิ่งจำเป็นต้องเอา mod ออก หลังจากสร้างหลังคาให้สัตว์กินพืชของผมเสร็จแล้ว ผมจึงได้เอา glowstone ไปนั่งวางไว้ที่พื้นครับ เพื่อตกแต่งความสวยงามให้ในกรงนี้ แค่นั้นไม่พอผมเอาผงกระดูกมานั่งโรยครับ บอกเลยนะสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอะ ในวันที่หนึ่งร้อยห้าครับ ผมตัดสินใจเข้าไปประตูนรกอีกครั้งหนึ่ง เพราะผมรู้สึกว่าตอนนี้ glowstone ของผมเริ่มจะหมดแล้วครับ ผมเข้ามาในนรกเพื่อมาขุดเจ้า glowstone โดยเฉพาะเลยครับ เพราะตอนนี้มันไม่พอใช้เอาซะเลย หลังจากขุดบล็อก glowstone เสร็จ ผมจึงได้ทำการขุดบล็อก netherrack ต่อครับ เพราะว่าฝั่งที่ผมอยู่ตอนนี้แร่มันเริ่มน้อยเต็มทีแล้ว ผมจึงจัดการเอาบล็อกจากนรกนี้มานั่งมาสร้างเป็นทางเดินซะเลยครับ เอาจริงๆนะคือผมว่างไม่มีอะไรทำก็แค่นั้นแหละ ไม่นานนักผมก็สร้างเป็นทางเดินจนเสร็จครับ ในวันที่หนึ่งร้อยหกผมตัดสินใจแก้ไขกรงทั้งหมดให้เป็นกรงกระจกใสครับ เนื่องจากพายุเข้าครั้งก่อนจึงทำให้กรงของผมดูไม่สวยงามในทันทีครับ เพราะในครั้งก่อนผมได้เอากระจกใสไปปนกับกระจกธรรมดาครับ แต่ครั้งนี้ผมจัดการเปลี่ยนทั้งหมดให้กลายเป็นกระจกใสซะเลยครับ จะได้ง่ายต่อการมองเห็น เปลี่ยนกรงเป็นกระจกใสทั้งสี่ฝั่งก็ค่อนข้างจะใช้เวลานานเลยครับ นานที่สุดมันไม่ใช่การวางหรอกนะครับ มันเป็นการทุบแทนนะ กว่าจะทุบได้สักบล็อกหนึ่งแล้วก็กว่าจะวางต่อนี่ใช้เวลาโคตรนาน ในระหว่างนี้ผมขอคุยเรื่อง คิว แอนด์ เอ หน่อยครับ ในตอนนี้ผมมี เก้าพันแปดร้อย sub ครับ พอถึง หนึ่งหมื่น sub ผมจะตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ต่อเลย และคำถามที่ผมตั้งโหวตตอนนี้ไป มันรู้สึกว่ายังไม่พอเท่าไหร่ครับ ผมจึงอยากให้ท่านผู้ชมถามเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง เป็นคำถามแนวเกมหรือในแนวชีวิตจริงก็ได้ครับ ผมสามารถตอบได้หมดเลยนะ <laughs> มาเข้าประเด็นกันต่อครับ ฝืนตัวเองจนถึงดึกครับ ไม่นานนักผมก็ได้ต่อบล็อกกระจกใสจนเสร็จครับ แต่ถ้าจบแค่นี้มันก็ไม่ต่างอะไรจากเดิมนะสิ ผมจึงได้นำ glowstone dust มาครับเป็น glowstone ครับ ก่อนที่ผมจะทำการขุดบล็อก cobblestone ออกแล้ววางเป็นบล็อก glowstone แล้วก็เรียงให้มันสวยงามครับ พอทำจนเสร็จก็แบบก็พอดูได้นะก็ไม่ได้แย่ แต่พอกลับบ้านผมต้องตกใจทันที เมื่อมีสัตว์ในตำนานอย่างเจ้ามันติคอติด bug อยู่ที่หน้าบ้านผมครับ โดเห็นอย่างนี้มันไม่โจมตีผม ผมก็คิดว่ามันไม่อันตรายอะนะ พอเดินเข้าไปใกล้ๆดู ไอ้เหี้ยผีหลอก แค่มองตากันก็รู้ใจครับ ผมได้หยิบธนูคู่ใจของผมในการสอยมาทันที สอยไปไม่กี่นัดมันก็ร่วงซะแล้วครับ โอ้กระจอกดีนี่ เนื่องจากว่าเมื่อคืนผมเจอเจ้ามาติคอไปครับ วันที่หนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยแปดมันก็จึงเป็นวันแห่งการผจญภัยของผมครับ ในตอนเช้าผมได้เจอสัตว์นานาชนิดครับ แต่มันก็เป็นแค่แมลงครับ ระหว่างทางก็ฟาร์มวัวไปด้วยครับ เพราะผมยังไงก็ต้องใช้เนื้ออยู่ดี พอเริ่มตกเย็นปุ๊บผมก็ได้เจอกับไดโนเสาร์ตัวแรกที่ผมตามหาครับ มันก็ไม่ใช่ตัวที่ผมตามหาหรอกนะ แต่ผมตั้งแต่เดินทางมาผมยังไม่เจอมันเลย สอยมันนอนจุ่มดินไปก่อนจะรู้ว่ามันคือเจ้าเฮอรีลาซอรัสที่มีลำตัวขนาดยาว ห้า เมตร มันหน้าตาคล้ายๆกับนกครับ แต่มันก็ไม่ใช่ มันเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อครับ จากนั้นผมก็ได้เดินทางมาเจอศพของเจ้าเวโรซีแรปเตอร์ครับ ก่อนจะรู้ว่ามันได้ทำการสู้กับเจ้า เสือเขี้ยวดาบที่โหดร้ายที่สุดครับ ผมจึงได้ทำการพุ่งเข้าไปสู้กับเจ้าเสือเขี้ยวดาบทันที มันค่อนข้างเท่เลยทีเดียวเชียว แล้วมันก็มี speed ที่สูงมาก ด้วยความที่ผม ไอ คิว สองร้อยอะนะ ผมจึงใช้วิธีการสู้กับมันโดยที่ผมใช้พื้นที่ที่แจ่มแมวกว่า จึงทำให้ผมสู้กับมันและชนะมันได้ในไม่ช้า หลังจากฆ่ามันได้ผมยังได้เก็บศพของเจ้าสไมโลดอนขึ้นมาครับ พร้อมกับเดินทางต่อ ผู้ใหญ่สอนไว้ว่าห้ามเดินทางเข้าป่าตอนกลางคืนมันเป็นอย่างนี้นี่เองครับ ผมได้เห็นปีศาจที่หน้าเหมือนต้นไม้ครับ มันค่อยๆเดินเข้ามาผมทั้งๆที่ธนูของผมยิงมันไม่เข้าเลยครับ แต่คนอย่างผมจะกลัวหรอครับ ผมได้ใช้ขวานเข้าไปเจาะหน้ามันสองสามทีครับ ไม่นานนัก มันก็นอนจุ่มดินเป็นที่เรียบร้อย ก่อนจะมาท้าทายเจ้าสไปโนครับ เนื่องจากว่าผมเห็นสีครีบมันสวยดีครับเนื้อสไปโนที่ผมเลี้ยงอยู่ที่บ้านมันเป็นสีครีบสีส้ม แต่เจ้าตัวนี้ครีบของมันเป็นสีฟ้าครับ ผมจึงตัดสินใจจับมันมาเลี้ยงเป็นอีกตัวหนึ่ง แต่ไม่ใช่ตอนนี้หรอกนะ พอเดินทางจนถึงเช้า ผมก็ได้เจอกับไดโนเสาร์กินพืชเป็นตัวแรกครับ ผมจึงตัดสินใจเอา ดี เอ็น เอ ของมันกลับไปที่เพาะพันธุ์ที่บ้านทันทีครับ ผมจึงได้ทำการฆ่ามันเพื่อกระดูกของมันไปเพาะพันธุ์ แค่นี้ยังไม่พอครับ ผมได้เดินทางต่อและล่าสัตว์เพิ่มอีกมากมายครับ อย่างกับเจ้านกตัวนี้ ที่ภายนอกเหมือนจะกากแต่ภายในก็กากเหมือนเดิมแหละ และเจ้าฉลามที่มันเกยตื้นน้ำตายครับ ก่อนจะไปเจอแร่แปลกๆขึ้นมาก็ขอขุดหน่อยละกัน ปิดท้ายด้วยการเจอเจ้าคอยาวครับ ผมจึงง้างธนูออกมาและสู้กับมันทันทีครับ สู้ไปนานอยู่พอสมควรเลยแหละครับ เพราะมันค่อนข้างอึดเลย แต่สุดท้ายมันก็ยอมตายลงจนได้ มันคือเจ้าเดนนอตครับ แต่ผมขอเรียกมันว่าเจ้าคอยาวละกันเรียกง่ายดี เจ้าคอยาวมันเป็นสัตว์คอยาวที่กินพืช เอ๊ะ ก็คอยาวถูกแล้วเนอะเออใช่ มันเป็นคอยาวที่กินพืชครับ แล้วมีน้ำหนักกว่า หกสิบห้า ตันครับ หรือก็คือหนักถึง หกหมื่นห้าพัน กิโล ลองเอามาเทียบกับผมดูดิ น้ำหนักของมันหนึ่งตัวเท่ากับผม หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคนเลยล่ะ แวะเยี่ยมเจ้าโมซาซอรัสซะหน่อยครับ ก่อนจะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นครับ เจ้าคาโน่หลุดกรงครับ ผมเลยตัดสินใจ อ่ะ กินเนื้อไปแล้วจะเปิดประตูให้ แล้วก็กลับเข้าไปเองแล้วกัน ก่อนจะแวะให้อาหารเจ้าเธอและก็เจ้าสไปโนถือว่าเป็นการจบกัน แต่ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยครับ เจ้าสไปโนก็ลากเจ้าคาโน่เข้ากรงไปกระชากกินซะแล้ว เฮ้ยมึงหิวมาจากไหนเนี่ย แค่นั้นยังไม่พอครับ เจ้าเวโรซีแรปเตอร์ก็หลุดจากกรงเหมือนกันครับ และเจ้ากีกันโนซอรัสก็หลุดเหมือนกัน โอ๊ยมึงจะหลุดอะไรนักหนาเนี่ย ผมเลยตัดสินใจ จับเชือดทิ้งให้หมดเลยครับ ถ้ามันจะเป็นอย่างนี้นะ ผมใช้เวลาไปเพียงแค่วันเดียวครับ ไดโนเสาร์ทั้งสามตัวก็ได้จากโลกไปแบบสงบ ไม่ เนื่องจากว่าเจ้าแรปเตอร์มันก็ยังไม่ยอมกลับเข้ากรงไปครับ ผมจึงตัดสินใจฆ่ามันด้วยอีกตัวซะเลยครับ เป็นของแถมละกันนะ ก่อนจะมานั่งเพาะพันธุ์ไดโนเสาร์เพิ่มครับ โดยที่ผมเอาฟอสซิลทั้งหมดใส่เข้าไปใน fossil grinding พร้อมกับเอาเสือเขี้ยวดาบใส่ไปใน ดี เอ็น เอ Sequencer ครับ ในระหว่างรอผมจึงมานั่งปลูกผักเพิ่มครับ ผมได้craft feeder มาทั้งหมด สาม เครื่องเพื่อเอาไปวางไว้ สาม จุดในกรงนี้ครับ สัตว์น้อยที่น่ารักของผมจะได้มีกินอย่างทั่วถึง โดยโซนหนึ่งผมใส่เป็นข้าวที่เหลือผมใส่เป็นแครอททั้งหมดครับ เนื่องจากของค่อนข้างเหลือน้อย แวะเผาขวดน้ำอีกนิดหน่อยครับ ก่อนจะเห็นว่าไข่ไก่หมดแล้วผมจึงไปนั่งเก็บจากฟาร์มไก่ออกมา ในระหว่างทางก็ขอขุดมอสด้วยละกันครับ ในวันที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เจ้าเสือเขี้ยวดาบก็เสร็จแล้ว ผมจึงนำมันเข้ามาปล่อยไว้ในกรงของเจ้าเวโรซีแรปเตอร์ มันวิ่งไปวิ่งมาค่อนข้างซนเลยแหละครับ แต่ก็คาวาอี้ก่อนที่จะมาปล่อยเจ้าเวโรซีแรปเตอร์อีกตัว โอ้เท่เหมือนกันเลยอ่ะ เท่เหมือนตัวเก่าเลยนะเนี่ย หลังจากเสร็จผมจึงได้มานั่งวุ่นกับเจ้าสัตว์กินพืชทั้งหมดของผมต่อครับ ก่อนจะหมดวันไปอีกหนึ่งวันครับ ในวันต่อมาผมได้ให้อาหารสัตว์รอเจ้าไข่ของผมฟักครับ ก่อนจะมาเห็นว่าเจ้าเวโรซีแรปเตอร์กลายเป็นศพอีกแล้ว เฮ้ยมันเกินไปเปล่าเจ้าสไปโนตัวนี้อ่ะ ผมเลยตัดสินใจเปลี่ยนกำแพงให้กลายเป็นกำแพงสองชั้นเลยครับ เพื่อกันมันกัดทะลุกำแพงหรือกระซวกทะลุกำแพงครับ โดยรวมๆก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ พอรับได้ เอาน้ำมาวางครับเพื่อเป็นอาหารให้มันเหมือนเดิม ก่อนจะมาเก็บเกี่ยวผลผลิตของผมเพิ่มครับ หลังจากนั้นผมก็เล็งเห็นว่าผมเลี้ยงเจ้าคอยาวครับ ในอนาคตเดี๋ยวหัวมันติดบั๊กตายซะก่อน ผมตัดสินใจสร้างพื้นที่เล็กๆให้มันครับ พอตกบ่ายๆเที่ยงๆไข่ทั้งสามของผมก็เสร็จแล้วครับ ผมจึงได้เอามันมาปล่อย โดยมีเจ้ามัสซอรัสกาลิมิมัสแล้วก็เจ้าเดดเนาเฮ้ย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 เครื่องค้าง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  โอเค โอเค ด้วยความที่ว่าผมกลัวจะเหมือนเจ้าสไปโนที่มันกัดทะลุครับ ผมได้ทำการสร้างรั้วเล็กๆขึ้นมา ในวันที่หนึ่งร้อยสิบสี่ ผมได้ใช้หลังคาของที่นี่ให้เป็นประโยชน์ครับ ผมได้ทำการสร้างกรงของมันเพิ่มใหม่กรงหนึ่ง โดยตอนแรกผมคิดว่ากรงนี้ผมจะเอามันออกมาเลี้ยงเป็นสัตว์ปีกครับ แต่ว่าก็เกิดเหตุผิดพลาดนิดหน่อยอะนะ เดี๋ยวในอนาคตท่านผู้ชมก็รู้เองแหละ ไม่นานนักหรอก ในวันที่หนึ่งร้อยสิบสี่ ผมจึงได้มานั่งประติดประต่อสร้างกรงนี้จนเสร็จครับ พอสร้างเสร็จผมรู้สึกว่ามันเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างครับ ผมจึงได้เอาสแลบมานั่งล้อมแม่งเลยครับ อ๋อที่แท้ขาดประตูนี่เอง โอเค ดูกากลงเยอะ นั่งแก้ไขภายในกรงนิดหน่อยครับ ค่อนข้างวุ่นพอสมควรเลยแหละนะ แต่สุดท้ายผมก็สร้างมันออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวอะนะ ความจริงผมพูดปลอบใจตัวเองก็เท่านั้นเองแหละ ถึงกรงมันจะค่อนข้างเล็กครับ แต่ก็พอจะอยู่ได้แล้วนะ พอทำอะไรทุกอย่างเสร็จฟ้าก็เริ่มจะมืดซะแล้ว วันที่หนึ่งร้อยสิบห้าและวันที่หนึ่งร้อยสิบ หก เจ้าเสือเขี้ยวดาบของผมก็หลุดกรงครับ และมันก็ไม่ยอมกลับเข้าไปซะด้วย ผมเลยตัดสินใจงั้นอยู่ตรงนี้แหละนะ อย่าไปไหนนะ แวะเดินทางมาเติมอาหารให้สัตว์กินพืชซะหน่อย พอเห็นว่าอาหารเต็มก็ไปหาเจ้าโมซาซอรัสเหมือนเดิมเลยครับ โอ้โห ผมควรจะเรียกเจ้าโมซาซอรัสว่าพ่อแทนแล้วเนี่ย แวะเอาเจ้าไทรเซราทอปมาปล่อยไว้ข้างในนี้ครับ อ่า ตอนนี้ในกรงกินพืชของผมก็มีสัตว์ทั้งหมดสี่ตัวแล้ว ต่อมาด้วยความที่ว่าผมคิดว่าเจ้านี่เป็นเจ้าสัตว์ปีกครับ เฮ้ย เกือบร่วง ผมจึงได้ทำการปล่อยมันลงมาครับ แต่ปรากฏว่ามันกลับไม่ใช่สัตว์ปีกครับ มันคือเจ้าแลมบิโอซอรัส เพราะกรงนี้ผมออกแบบมาเพื่อเจ้าสัตว์ปีกโดยเฉพาะครับ ผมเลยตัดสินใจปล่อยมันตายแล้วกัน เฮ้ย ผีหลอกก็นึกว่าหนังสยองขวัญ โอ้โห โคตรเฟก วันที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบเก้า ผมได้ทำการเดินทางอีกครั้งหนึ่งครับ โดยครั้งนี้ผมตัดสินใจที่จะหาสัตว์ใหม่ๆครับ ไม่ทันไร ผมก็ได้เจอกับแลมบิโอซอรัสครับ แต่ช่างมันละกันไม่สนใจหรอก ก่อนที่ผมจะไปเจอมอนต่างๆมากมายครับ ทั้งสิงโตที่มีหางเป็นแมงป่อง หรือเจ้ายักษ์ที่มีสองหัว แต่ทั้งหมดก็ชะตาสั้นเหลือเกินนะ เมื่อมาเจอกับผมเนี่ย ผมได้ปราบมันไปทั้งหมดก่อนจะเดินทางต่อครับ ผมเดินทางมาถึงโซนหิมะและได้เจอกับเจ้าแมมมอสครับ อีกทั้งผมยังเจอกับม้าที่บินได้อีก ผมได้เห็นแมมมอสกำลังหลับอยู่ครับ พร้อมกับกล่องสามกล่องปริศนา ผมเลยตัดสินใจยิงมันไป แต่ไปมามันก็มีพรรคพวกมาสนับสนุนครับ ผมเกือบตายเลยทีเดียวเชียวล่ะ เหลือแค่หัวใจครึ่งเองด้วย ผมตัดสินใจว่าจะไม่ล่าแมมมอสตัวนี้ล่ะ พรรคพวกมันเยอะ ก่อนจะไปเจอแมมมอสอีกตัวหนึ่งที่กำลังนอนอยู่ ผมเลยตัดสินใจจะอับเจ้าแมมมอสตัวนี้แหละ สอยมันไปสักครู่หนึ่ง ไม่ใช่สักครู่แหละนานอยู่แหละ กว่ามันจะยอมตายอย่างสงบครับ ก่อนที่ผมจะเกือบตายอีกครั้งนะ โชคดีผมรอดมาได้ครับ เหมือนกับผมมีโทเทมวิเศษยังไงไม่รู้ล่ะ ถ้าในครีเทเชียสมีประกันชีวิตผมก็คงทำไปแล้วแหละ พอถึงตอนเช้าครับ ผมได้ทำการสู้กับเจ้าแมมมอสสีขาวครับ แต่ก็เหมือน skeleton จะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับ ยิงธนูมาอยู่นั่นแหละ แต่ด้วยเล่ห์เหลี่ยมสุดแสนจะโหดของผมครับ ในที่สุดผมก็ฆ่าเจ้าแมมมอสลงได้โดยที่ผมก็ไม่ตาย ในวันที่ ยี่สิบ ผมได้ทำการเตรียมพลั่วมาเพื่อขุด snow block เป็นจำนวนมากครับ หลังจากเสร็จผมยังได้กลับบ้านมาเพื่อทำกรงให้เจ้าแมมมอสครับ โดยส่วนตัวของผมผมคิดว่าน้ำไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ผมเลยเหลือมันแค่สี่บล็อกครับ ก่อนที่จะขุดดินทิ้งแล้ววางเป็น snow block แทน หลังจากเสร็จผมยังคิดว่าผมควรจะสร้างถ้ำให้มันอยู่ด้วยครับ ผมได้ทำการประติดประต่อและสร้างถ้ำให้มันจนเสร็จ ซึ่งมันก็ใช้เวลาโคตรนานเลยครับกว่าจะเสร็จ นี่ขนาดยังไม่รวมเวลาฟักของเจ้าแมมมอสนะเนี่ย นานไปไหม พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ฟ้ามันก็มืดซะแล้วครับ ในวันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ผมได้เอาเจ้า ดี เอ็น เอ ของแมมมอสเข้ามาและใส่ในเครื่อง Embryonic Machine ก่อนจะให้อาหารสัตว์ไปพลางๆครับ แวะมาเยี่ยมเจ้าสไปโนนักโทษคุมขังที่ฆ่าไปหลายศพ ก่อนจะเอาเจ้าแมมมอสไปปล่อยไว้ในกรงครับ เห็นมาเห็นมากรงมันค่อนข้างดูดีเลย นี่ไงแมมมอสก็ชอบที่จะอยู่ในถ้ำซะด้วย เป็นไง ผมนี่ ไอ คิว สองร้อยว่ะ ก่อนจะใช้เวลาที่เหลือในการ craft พลั่วออกมาครับ ผมได้ craft พลั่วมาทั้งหมดสามอันเข้าด้วยกัน ก่อนมานั่งพรวนดิน โดยผมได้แรงบันดาลใจมาจากคุณ พี เค Walkman ครับ ผมเห็นว่ามันเท่ดีเลยขอเอามาทำบ้าง ผมได้พรวนดินอยู่นานครับ ผมนั่งพรวนดินจนถึงวันที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเลยล่ะ ผมนั่งพรวนดินจนเสร็จในวันที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตอนเช้าครับ ยังดีที่ผมมีเมล็ดข้าวที่ทำการดูดของจาก เอ็น พี ซี มา แล้วก็เก็บเองด้วยครับ ผมเลยตัดสินใจโปรยเมล็ดข้าวให้เสร็จในวันที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นั่งโปรยตั้งแต่เช้ายันเย็นครับ และไปมาข้าวก็หมดลง และนี่ก็คือซีซั่นสอง อี พี หนึ่ง ของเอาชีวิตรอดในยุคครีเทเชียสครับ ก็ผมจะไม่พูดอะไรมากแล้วกันครับ คอนเทนต์ก็ค่อนข้างตันแต่ก็พอไปได้ครับ โอเค หนึ่งหมื่นวิวเพื่อมี อี พี สอง จัดไป แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกัน เอ้ย ลืมลืมลืม นี่อ่ะดูเปอร์เซ็นต์ดิ กดติดตามมันด้วยแล้วกันนะ บายครับ เจอกัน